วันนี้ครับที่ชื่อจะโปรก็กลับมาดูเกม ARBS กันเลยนะฮะในวันนี้เนี่ยเราจะมาสร้างตัวละครทานอสนะครับไม่ได้สร้างเดี๋ยวพูดผิดนะครับนะคนอื่นสร้างนะครับแต่ประเด็นก็คือตอนนี้นะครับนะมันได้มีอาวุธใหม่เข้ามานะครับไม่ใช่อาวุธใหม่หรอกอาวุธที่ผมเล่นนั่นแหละรอบที่แล้วนั่นแหละนะครับนั่นก็คืออาวุธปืนพลาสมานะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่ามันเหมาะเจาะจริงๆเลยนะครับกับพลังที่ทานอสแบบมันตอนที่ทานอสปล่อยใส่ทอจำได้ปะใน Infinity War นะครับนะนั่นแหละผมจะเอามาใส่แบบดีๆแหละแบบในหนังเลยนะครับนะ นะครับเอาละเราจะเอามาใส่กันก่อนเลยนะครับกับถุงมือพี่แกปึ๊บนะครับนะเอาไปนะครับสีแดงใช่ไหมมันมีสีอะไรบ้างนะ มันมีกี่สีนะผมจำไม่ได้ว่ะนะครับผมจะใส่ให้ครบหมดแล้วกันนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยสมจริงไม่ค่อยเหมือนไม่เหมือนเลยแหละนะครับนะ ผมจะใส่ไป5สีนะครับเพราะมันมีแค่5สีใช่ไหมล่ะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับถุงมือทานอสนะครับถ้าใส่ตัวละคร เอาละครับผมเดิมแรกมาเจอกับพี่โตนะครับโอ้ยดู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 โอ้ยเฮ้ยดูไม่ทันขอไปโอ้ยตายเลยเอาดีเอาดีตาดอนบอก ข้อคือชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ไหนนะครับลองไปเบิร์ดโอ้โหดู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 โคตรเท่โคตรเท่โอ้ยดูดิร่วงหนึ่งร่วงสองอะไร โอ้โหดูดูดู ถุงมือโคตรกระโปงเลยนะครับแต่โคตรแรงเลยนะครับโอ้โหตัวนู้นทานอสบอกกูไม่ต้องใช้แรงอะไรทั้งสิ้นนะครับนะใช้แค่ถุงมือฆ่าพวกแกก็ตายหมดแล้ว เอาละครับต่อมากองทัพหลอดครับ โอ้โหโคตรแรงดูดิดูดิจิ้มไปที่เดียวดอกเดียวนะครับนะทานอสบอก ดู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  โอ้โหพวกเราสู้มันไม่ได้นะครับหัวหน้าเอาละพวกเราโยนค้อนถึงระยะประชิดแล้ว โอ้โหเอาจิ้มมัน โอ้โหดูดิดูดิโคตรแรง ตายโอ้โหตายท่านี้เนี่ยดอทกู เฮ้ยโคตรเทพอ่ะโคตรโหดอ่ะนะครับทานอส เอาละครับต่อมาปอบปีศาจต้องร่วมใจกันนะครับโอ้โหเราปอบตายหมดแล้วนะครับเนาะเอาละพวกเราหยุดมันก่อนที่มันจะทำลายโลกใบนี้ เราปีศาจก็ต้องมาหยุดทานอสโอ้โหเอาว่าระเบิดตูมโอ้โหมาเข้ามาหาฉันนี่โอซาล็อกกันแล้วหัวหน้าโอ้โหตายตายโอ้โดนพ่นไฟเฮ้อตัวฉันต้านพลังไฟโอ้ยตายแล้วมึงเฮ้ยทานอสเลือดมึงน้อยจังเลยวะนะครับนะผมไม่ได้เป็นคนสร้างนะคนอื่นสร้างนะครับคนอื่นสร้างซัดโอ้โหกากเลยนะครับนะโอ้โหตายนะครับเผยไตออกมาทานอสก็คือพี่โตนะครับนะ ในหนังมาเวลก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับทานอสอาจจะลอกคราบออกมาเป็นพี่โตก็ได้นะครับนะอันนี้อาจจะเป็นคำใบ้นะครับนะ ไม่ <laughs> ใช่ละ แต่ผมบอกเลยว่ามันเดี่ยวกับตัวอะไรมันชนะหมดอะดูดิดูดิแอะตายนะครับมึงไม่มีทางรอดจากทานอสถ้ามึงเดี่ยวเนี่ยคือแบบทานอสชนะแน่นอนนะครับนะแต่ทานอสคนสร้างมันสร้างให้บางอะนะครับเสียดายอะนะครับดูตามดิโคตรตลกเลยนะครับนะ <laughs> ใครสร้างตัวมันวะเนี่ย แม้แต่กระทั่งโอ้โหไดโนเสาร์กินเนื้อนะครับโอ้โหไปแล้วครับสเปโรซอรัสโดนนะครับนะเอาละชิบหายแล้วทานอสได้ผายแล้วมึงจะยังไงครับชังนี่โอ้โดนกัดไอ้แห่ตายคาปากเลยเอาดินี่เอาเลย โอ้โหระยะประชิดอย่างนี้ T-rex มึงไม่มีทางรอดนะครับตอนนี้อัลโลซอรัสพยายามจะกัดถุงมือออกนะครับนะฉลาดมากแต่ก็ไม่ทันนะครับนะ ข้าบอกแล้วว่าข้าคือชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงพวกแกไม่มีสามารถที่จะสู้ฉันได้เข้าใจเปล่าเฮ้ย เอาละงั้นแก๊งที่หยุดมันได้ก็คือแก๊ง creeper แล้วแหละโอ้โหดูดิโคตรเท่โคตรเท่ มาเลยแก๊ง creeper กันเหรอนี่จัดไปครับใช่ไหม มาเลยนี่โอ้โหปิวปิวปิวเอาดิเจ็ดจี้ไปโอ้โหแกแค่จะระเบิดพลีชีพกันหรอกไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทางเข้ามาเลยโอ้โหปิวปิวปิวเจอพลังทานอสเป็นไงล่ะปิวปิวปิวหมดปิวหมด creeper มึงเข้ามาดิมึงเข้ามามึงเข้ามากับเฮียเลยอะไรอะไรจะทำอะไรฉัน เอาตายแต่แม่งโคตรบางเลยกูระเกียดเกียดนะครับนะทำไมคนสร้างไม่สร้างมาให้แข็งกว่านี้วะแล้วผมก็ไม่สามารถปรับพลังมันได้ไงประเด็นนะครับนะมันเละเป็นอย่างเงี้ยออกมาเป็นพี่โตเลย เอาละพวกเราเฮลิคอปเตอร์ยิงเข้าไป ทานอสจะทำอะไรได้ครับโอ้โหจี้ใส่แล้วนะครับนะซึ่งตอนนี้นะครับเฮลิคอปเตอร์ยิงไม่เข้านะครับเพราะว่าทานอสมีเกราะแอะแต่ก็ตาย เพราะว่าแม่งตกนะครับนะไม่มีโอกาสได้ยิงเลยนะครับมัวแต่ปิวตกไปนะครับนะเรียบร้อยแต่ถ้าสมมติตัวไหนที่ยืนสู้กับมันนี่ผมบอกเลยว่าตัวส่วนมากตัวนั้นตายนะครับนะอย่ายืนสู้กับมันเด็ดขาดนะครับซึ่งตอนนี้ทานอสเอ้าไม่ตีล่ะ อ๋อเอ้ยนี่ไงก็นึกว่าจะไม่ตีก็นึกว่ามันไม่ตีตัวเป็นกล่องนะครับแต่ที่ไหนได้ก็ตีอยู่ดีนะครับนะตายนะครับตาย อ่ะไหนรองคองโอ้โหดัดแปลงอาวุธสุดโหดมานะครับนะดูซิว่าโอ้ยทานอสกูไม่โอ้โห I believe I can fly <laughs> โอ้โหยังไม่ได้ใช้ถุงมือเลย อ่ะมาดูกันนะครับนะอ่ะทานอสใช้ถุงมือเร็วโอ้โหเป็นไงจี้เข้าไปไม่เข้าเกาะนะครับไม่เข้าไม่เข้านะครับไม่เข้าเฮ้ยเฮ้ยทานอสบอกโอ้ฉันยังรั้งฉันไว้ได้ฉันมีพลังเวทมนต์ตาฉันยิงเลเซอร์แล้วแหละยิงเข้าไปทานอสยิงดีวะเอาแม่งไม่ยิงวะโอ้โหชิบหายนะครับโดนยิงอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะ ยิงเข้ามาเลยโอ้ฉันมีเกาะโอ้แต่ก็ไม่ใช่ว่าแฮะเกาะนี้จะไม่เข้านะ โอ้โหตายแบบมีอะไรลอยอยู่นะครับนะ <laughs> ผมก็ติดนะครับนี่ ติดเหมือนกันนะครับติดอะไรที่เป็นร่องหนนะครับนะ เป็นเหมือนกำแพงที่ไม่ให้ unit อื่นๆตกนะครับ งั้นต้องเจอกับกอซิร่านะครับซึ่งหลายคนก็ขอกอซิร่ามานะครับโอ้โหดูกดกอซิร่าเฮ้ยเลื่อนลดนิดเดียวชิบหายแล้วทานอสถุงมือมึงทำอะไรกอซิร่าตัวนี้ไม่ได้นะครับ ฉันเป็นเกาะนะโอ้โหทานอสก็เท่เยี่ย โอ้โหนะครับนะตอนนี้ธานอสไม่รู้จะแก้สถานการณ์ยังไงผมว่ามันโดนฉกครั้งเดียวตายแน่นอนเลยครับนะสำหรับคนไหนที่ขอนี่อันนี้มานะครับนะ อะตายก็ซิล่าแบบว่าพ่นไฟออกมานะครับนะเพราะว่าตอนนี้มันมีอัปเดตพ่นไฟแล้วใช่ไหมล่ะนะครับนะก็รอหน่อยนะครับนะเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ทำแน่นะครับนะแต่ตอนนี้ดูพี่ธานอสไปก่อนนะครับ เอาละครับต่อมาเบคิโลโซลัสสไปเดอร์แมนนะครับนะมาโดนจิ้มเข้าไปครับตู้มโอ้โหแตกตัวกลายเป็นโกโก้คันนะครับโดนพี่ธานอสกูจิ้มไปดินะครับจิ้มไปดอกเดียวเท่านั้นแหละนะครับนะนอนชี้แง่แก่เลย เอาละครับต่อมาเจอกับนี่กองทัพบาราจันขี่แรดนะครับโอ้พวกเราลุยมันคุ้มกันหัวหน้าเราด้วยนี่หัวหน้ากูไอ้แห่หัวหน้าเราตายแล้วพวกเรา สู้เพื่อหัวหน้าเราโอ้ดูธานอสดีมันยิงแหลกเลยนะครับนี่ตบหน้าได้ด้วยเอาดิแต่ธานอสบางมากนะครับนี่แต่ก็โดนไฟไปดิโดนไปดิโดนไปดิอาวุธธานอสแรงนะเว้ยนี่โอ้โหโดนจี้โดนจี้ อ๋อมานี่โดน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 เลเซอร์ฉันอย่า นี่โอ้อาวุธของถุงมือ Infinity Gauntlet ไม่มีใครสามารถสู้ฉันได้เว้ย เนี่ยพวกเราตายกันหมดเลยนะครับนะเฮ้ยฝนตกอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยเราเก็บผ้า มึงเอาอีกแล้วเหรอไอ้ข่อยมึงวิ่งเก็บผ้าอีกแล้วเหรอนะครับนะโอเคมาต่อเลย เอาละครับต่อมาเจอกับ Siren Head นะครับซึ่ง Siren Head แบบ ข้าคือ Siren Head โอ้ยทำอะไร Siren Head ไม่เข้านะครับนะอาวุธของแกมันกระจอกเกินไปแล้วธานอสแกโดนฉันอัดเละแน่โอ้โหธานอสตอนนี้นะครับโอ้โหโดนยำโดนยำโดน Siren Head จิ้มท้องนะครับแต่ธานอสกูก็สู้ตายโอ้โหพูดไม่ทันแล้วนะครับมันลิ้นพันไปหมดแล้วนะครับมันลิ้นผมเนี่ยนะครับนะโอ้ธานอสครับพลังใช้นี่พลัง Infinity Gauntlet ของฉันจะฆ่าแกโอ้โหนะครับถ้ามันดีดนิ้วได้คงดีดไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกมมีดีดนิ้วน่าจะดีนะครับนะนี่แน่นี่แน่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโดนพลังนี้เข้าให้เป็นไงล่ะโอ้ยโอ้ยแหลกแล้วเครื่องกูแหลกแล้วโอ้ยใครจะสู้ใครไม่ได้เอาธานอสกูกำลังจะโดน Siren Head เก็บนะครับนะโดนจิ้ม Siren Head Siren Head มันโคตรกากเลยนะในเกมดีเลยครับนะธานอสอย่าแพ้เขานะธานอสไม่ธานอสกำลังจะระเบิดตัวกระตุกอย่างนี้แสดงว่ากำลังจะระเบิดตัวอีกภายใน3 2 1ตู้มระเบิดดีวะเอายังไม่ระเบิดอีกเหรอมึงอึดจังเลยว่าธานอสโอ้ฉันยังไม่อึดได้ง่ายหรอกเพราะฉันคือชะตาจะมีอาริเรียงไงไร Siren Head มันกระจอก แต่จริงก็ฆ่าฉันให้ได้สิ เรียบร้อยไหมล่ะมึง นี่เป็นไงล่ะตายคาตีนเขาเลยนะครับ เจ้าคอยแกลืมเอาฉันไปเล่นด้วยเอาละนะครับนะมาแล้วฝูงกอริลลานะครับดึงดึงดึง แกตายเจ้าทานอสโอ้ไอ้คอยส่งข้ามาแล้วคราวนี้ปิดบัญชีแค้นฮ่าฮ่าอะไรอะไร ล้ม ไม่นะพวกเราแก๊งทอฉันก็เคยเจอทอมาแล้วเจออย่างนี้แหละสถานการณ์อย่างนี้มันโยนค้อนมา แต่ฉันโอ้โหรับไม่ทันนะครับนะปักเข้ากลางก่อนนะครับนะเอาละนี่โอ้โหเรียบร้อยเก็บหมด ตายนะครับนะตายอยู่ดียังไงก็ตายนะครับนะหนึ่งหนึ่งกับมันไม่มีทางชนะตัวเนี้ยบอกเลย งั้นแกต้องเจอฉันนี่โอ้โหมาสดๆร้อนๆนะครับ T-rex พ่นไฟเป็นไง โอ้โหฉันตายแล้ว โอ้โห สู้ไม่ได้ว่ะทานอสแพ้ว่ะนะครับทานอสแพ้ T-rex พ่นไฟนะครับนะ ซึ่งคอ T-rex นี่ก็โอ้โหไอ้ข่อยนี่ทำแต่งได้สวยมากเลยนะครับนะเป็นคอที่ เท่และมหัศจรรย์ที่สุดแล้ว perfect ที่สุดแล้วนะครับนะเหมือนพระเจ้าสร้างมาเลยนะครับพระเจ้าข่อยสร้างมา <laughs> จมเองโอยเอง อ่ะงั้นจบไปที่เราไททันนะครับ พวกเราตายหมดแล้วโอ้โหมึงพูดได้ไงมึงไม่มีปากนะครับนี่เอาเลยมาของฉัน ข้าคุณชะตาที่มาเรียกเลี่ยงก็แค่พวกไททันที่ไม่มีมือไม่มีแขนไม่มีขาไม่มีโค้งไม่มีคุ้งไม่มีใครไม่มีคุ้งไม่มีขานะครับนะกูพูดอะไรของกูเดี๋ยวเอาละตอนนี้ทานอสนะครับทางตันนะครับนะเฮ้ยโดนบีบตกแล้วไม่ทานอสจะยังเหลือขาที่ยังเกาะอยู่แล้วก็เกาะไม่อยู่แล้วนะครับแต่ตายนะครับโอ้โหตัวหนึ่งพีชีพตามทานอสไปนะครับนะ เรียบร้อยนะครับนะ เอาละครับต่อมาทานอสจะต้องมาเจอกับฝูงจระเข้นะครับซึ่งประเด็นตอนนี้นะครับนะฝูงจระเข้อยู่ด้านล่างแล้วทานอสไม่รู้มันจะเดินไปไหนนะครับมาผมไม่สามารถบังคับมันได้นะครับนะแล้วมันก็เดินถอยหลังถอยหลังถอยหลังไปไหนของมึงนะครับอ่ะมองไปแล้วด้านซ้ายอ่ะจะเดินไปอ่ะถอยถอยอ่ะมึงเป็นเป็ดหรือไงเนี่ยเอาถอยถอย เอาละครับรอมันรุนนะครับมันจะกระโดดลงไปแล้วปุ๊บ ยังไงจังหวะนี้อีกนิดเดียวทานอสอย่างนั้นแหละลงไปมาแล้วข้าลงมาแล้วโว้ย ลงผิดชีวิตเปลี่ยน อ่ะงั้นขอใหม่ทานอสบอกนะครับนะ ทานอสบอกคราวนี้แหละฉันจะเดินถอยหลังมันลับในเทลรู้จักเปล่ามาแล้วฟุบมาแล้ว ทานอส โอ้ฝูงจระเข้งั้นเหรอฝูงจระเข้บอกเอ้ยมีมันม่วงมาให้เรากินว่ะพวกเฮ้ยไม่ใช่มันม่วงมันคือคนเอ้าตาย <laughs> ได้ยิงตัวเดียวนะครับนะ ไม่รู้ว่าตัวไหนด้วยนะครับแล้วก็ไม่ตายนะครับสักตัวของทีมมันนะครับนะห่วย เอาละครับต่อมานะครับทานอสบอกฉันขอเอาอีกรอบหนึ่งแล้วกันโอเคฉันจะค่อยๆลงไปแล้วนะมา เจอกันคราวนี้ฉันไม่มีทางลื่นล้มสไลด์หัวแตกแล้วพลาดเหมือนตะกี้อีกแล้วแกตาย โอ้โหจี้ใส่จระเข้เลยนะครับนะเย้ โอ้โหโคตรแรมตูมนะครับตาย <laughs> ขำอ่ะจระเข้บอกกูตายก็ได้อ๋อนะครับเนาะตายตัวหนึ่งนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็พอกันไปแค่นี้แหละนะครับนะช่างมันเถอะนะครับนะผมไม่เล่นแล้วนะครับนะสำหรับทานอสก็จบไปเพียงเท่านี้แหละตูมนั่นไงกูว่าละแต่งอีกตัวนะครับ ซี่แงแก คืออาวุธมันแรงจริงนะครับของทานอสแต่ประเด็นก็คือตัวนี้เนี่ยคนสร้างมันสร้างมาให้บางเกินมึงสร้างมายังไงให้ทานอสบางขนาดนี้วะนะครับนะ มันสร้างสวยอยู่นะครับนี่เอาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคราวนี้ได้ว่ะคราวนี้ได้ว่ะโอ้โหแตกเหมือนเดิมนะครับนะพอลงไปถึงพื้นตายอยู่ดีนะครับนะโอเค โอเคบ๊ายบายครับโชคดีนะครับนะ เล่นแค่นี้แหละโอเคฝันดีจุ๊บจุ๊บ